สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องของ Big Boss หนุ่มอีสานเช่นเคยนะครับผม ก็ตามคอมเมนต์นี้นะครับผม ก็คือให้ผม บอกวิธีการไล่ชุดไฟนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เป็นการถือว่าเป็นการบอกวิธีก็แล้วกันนะครับผม ถ้าจะให้ผมสอนผมก็ ยังไงยังไงนะครับผมและผมก็คือเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับสายไฟเดิมก่อนนะครับผม นี่ก็คือชุดสายไฟเดิมนะครับผมจะมี เรือนไม้มีหน้าปัดนะครับผม สวิตช์เปิดปิดนะครับผมครบทุกอย่างนะครับผม ก็ มันจะเป็นสายนะครับผมมัดใหญ่ๆนะครับผมลงมานะครับผมที่ห้องเครื่อง ลงมาที่โครงเนี่ยแล้วก็ เดินเข้าที่แตรนะครับผมมีแตรแล้วก็มี overload นะครับผม ตัวโหลดไฟหน้านะครับผม ตัวนี้นะครับผมมีประโยชน์นะครับผมเพื่อไม่ให้ไฟหน้ามันเกิดการขาดนะครับผม ในเวลาที่เร่งรอบสูงๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ เข้ามาอีกนะครับผมจะเป็นเข้าที่เครื่องนะครับผมส่วนตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นไฟเกียร์นะครับผม แล้วก็ ขึ้นมานะครับผม ที่ ตรงนี้ปั๊บก็จะเป็นแยกไฟแบตนะครับผมมีไฟแบตแล้วก็ลงมา ก็จะเป็น ไฟเบรกนะครับผม ด้านหน้าก็มีเหมือนกันนะครับผมไฟเบรกแล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนะครับผม จะต่อขึ้นกับ ตัว วัดเกจน้ำมันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็คือเกจออโต้รุกนะครับผม แล้วก็ต่อเข้ามาอีกนะครับผมจะเป็นไฟท้ายนะครับผม และเราจะมาดูนะครับผม ชุดไฟที่ ตัดออกแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ครับผมสำหรับชุดไฟที่ตัดออกนะครับผมจากเส้นที่ใหญ่ๆนะครับผมแบบนี้ นะครับ ก็จะเหลือเส้นเท่านี้นะครับผม ก็คือผมได้ นะครับผมตัด overload ออกนะครับผมตัวนี้ไม่มีนะครับผม ไม่มีนะครับผมโครงเปล่าๆเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่มี overload ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็ ตัวนี้เหลือแค่เปิดปิดนะครับผมเปิดปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟต่ำไฟสูงนะครับผม แล้วก็ส่วน สวิตช์ ไฟเบรกหลังนะครับผมก็ได้ทำการถอดออกหมดแล้วนะครับผมก็ ต่อออกมานะครับผมก็จะเหลือแค่ ไปเท่านี้นะครับผมดูนะครับผมเปรียบเทียบเส้นได้เลยนะครับผม เส้นนี้คือเส้นเดิมนะครับผมกับเส้นที่ตัดออก นะครับ ทีนี้ก็จะเป็น คอยไฟนะครับผมแล้วก็เดินลงมานะครับผมตัวนี้ก็คือจะเหลือแค่ตรงเข้ากับ ตัวนี้นะครับผมเนี่ยนะครับผมตากล้องส่องเข้ามาเลยนะครับผม ก็คือเหลือแค่ตัวที่เข้ากับชุดจานไฟนะครับผมกับสายดินสายกาวนะครับผม แล้วก็ขึ้นมานะครับผม เนี่ย ตัวนี้ตัดออกนะครับผม ตัวที่เป็นเกน้ำมันนะครับผมตัดออก แล้วก็ตัวที่เป็นเกวัด น้ำมันรถลุบก็ตัดออกนะครับผมก็เหลือแค่คอยชาร์จนะครับผมกับ ไฟท้ายนะครับผมตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยก็คือแบตเตอรี่นะครับผมก็บอกก็ลบนะครับผมที่ผมต่อมานะครับผมจากตรงนี้ขึ้นมานะครับผมเข้าไฟท้ายนะครับแต่ว่าตัวนี้ไฟท้ายผมก็ไม่ได้ใส่นะครับผมต่อไว้เฉยๆนะครับผมถอดขาดนะครับผม ก็ คือวิธีการทำนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำให้ ฟังนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีชุดไฟตัวอย่างนะครับผมที่จะทำให้ดูนะครับผมส่วนสำหรับใครนะผมที่อยากจะ ให้ผมตัดออกนะผมก็ส่งมาได้นะผมถ้าเข้ามาที่เฟซบิ๊กบอสหนุ่มอีสานนะผมขึ้นตรงนี้นะครับผม ก็คือนะครับผมวิธีการทำให้เราปอกสายไฟเดิมนะครับผม สายไฟเดิมเนี่ย ก็คือเราต้อง ปอก เทปดำนะครับผมผ้าเทปดำออกให้หมดนะครับผมแล้วก็เหลือแค่สายไฟนะครับผม พอเหลือแค่สายไฟนะครับผม ก็ให้เรา เริ่มไล่ออกทีละอย่างนะครับผมก็คือชุดไฟหน้าเนี่ย ไล่หาเลยนะครับผมว่าตัวไหนเปิดปิดไฟหน้าได้ก็เหลือไว้แค่นั้นนะผมไฟต่ำไฟสูงนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ ปอกตัวที่เป็น ไฟเข้ากับเรือนไม้นะครับผม ให้เราไล่นะครับผมระหว่างเรือนไม้นะครับผมให้เราไล่แยกออกมาเลยนะครับผมมันจะเป็นสายที่เดินมาเป็นสายคู่นะครับผม ก็คือ สายไม้นะครับผมให้เราค่อยๆไล่ออกไล่ออกนะครับผมตัดออกตัดออกนะครับผม ตัดออกเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมจนถึง ไฟเกียร์เนี่ยก็คือตัดทิ้งได้เลยนะครับผมมันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผม ก็ สายไฟที่เดินออกมาจากเกียร์น้ำมันนะครับผมก็ให้เรา ไล่เส้นไล่เส้นออกมานะครับผมแล้วก็ไปตัดนะครับผม ตัดออก แล้วก็ตัวนี้นะผมก็เช่นกันนะครับผมเดินเข้ามานะครับผม มันจะเป็นสายคู่นะครับผมเดินเข้ามาแล้วก็ตัดออกเหมือนกันนะครับผมส่วน สายไฟเกียร์นะครับผมสายไฟเบรกนะครับผม สายไฟ stop เบรกนี่ก็คือมันจะเดินขึ้นไปเส้นคู่เหมือนกันนะครับผม อย่างของเดิมนะครับผมมันก็ เราก็ทำการตัดออกเหมือนเดิมนะครับผม แล้วมันจะเหลือแต่เส้นที่สำคัญนะครับผมเส้นที่สำคัญก็คือเส้นที่ คอยชาร์จนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว ที่ใช้กับไฟหน้าไฟท้ายนะครับผม ตัวนี้จะใช้กับพวกที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมส่วนที่ไม่มีนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่สนใจนะครับผมก็สามารถตัดทิ้งได้นะครับผมก็เหลือมันก็จะเหลือแค่ สายไฟที่เดินไปคอยนะครับผมกับ แผ่นแม่เหล็กจานไฟนะครับผมกับ กล้องนะครับผมก็จะเหลือแค่นี้นะครับผมส่วนตัวนี้ผมก็ต่อสวิตช์ off run แยกนะครับผมจากจุดนี้นะครับผม นี่ครับผมขึ้นมาที่ สวิตช์ off run นะครับผมด้านบนเนี่ยนะครับผม ตัวนี้ก็คือต่อเข้ากับ คอยตรงนี้นะครับผม ง่ายๆนะครับผมก็สำหรับ การไล่ สายไฟย่อๆนะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับผม ก็คือ ถ้ามีใครอยากให้ผมทำนะครับผมก็คือส่งให้ทำนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผมมันจะละเอียดกว่านี้นะครับผมนี่ก็คือการอธิบายคร่าวๆนะครับผม สูตรของผมนั่นก็คือประมาณนี้ ส่วนสวิตช์กุญแจนะครับผมก็ไล่ออกเลยนะครับผม ถ้าใครไม่ใส่นะครับ ถ้าใครใส่ก็ เหลือสายไฟไว้นะครับผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมกับช่องของ Big Boss หนุ่มอีสานนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ